สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Blue Archive นะครับ ในคลิปนี้จะไปลงบอสนะครับ ช่วงกิจกรรม เด็กบอสสหพันธ์ก็จะเป็นบอส World Boss นะครับ เป็นเนื้อเรื่องช่วงสุดท้ายแล้วมั้งของ Archive นะ ก็ บอสเป็นชิโรโกะเทอเรอร์นะฮะ เดี๋ยวผมจะลงเป็นระดับ Insane แต่ว่า ระดับ Insane เนี่ย ผมลงรอบเดียวไม่ผ่านนะครับ เพราะมันมัน เลือดบอสมันเยอะมาก แล้วมันก็ถึกมาก มันยิงไม่ค่อยเข้านะ ทีมที่ใช้นะครับจะเป็นตามนี้เลยนะ โดยที่ ตัว อหลักก็จะมีโฮชิโนะนะครับ มา stun บอส แล้วก็มิกะเป็น damage หลักนะครับ ส่วนอิซุนะเนี่ยมาเป็น damage รอง แต่ว่า ทำให้วน skill ได้เร็วนะครับ ใช้คอร์สแค่สอง มีชิซุโกะด้วยนะครับ ก็ชิซุโกะเนี่ยจะมาคอยดึงทีมให้อยู่นอก skill อะไรเงี้ยนะ มาเริ่มกันเลยนะ
目標を識別。
อ่าคอมนี้มีความอาร์
システムの箱を確認。
เอ็น จี ครับผมแจ้งไว้ก่อนเลย มาถึงก็กด
対応レベルを最大に設定します。
เอาชิซุโกะดึง ลุงโฮนะครับไปข้างหน้านะ
相手のシステムの箱に注意してください。
เพื่อที่จะได้อยู่ใน อ่าบอสตัวข้างหลังเนี่ยอยู่ในระยะของลุงโฮนะ
目標を識別。メインオペレートシステム、アロナを確認。
แล้วก็ ทีนี้ กดคอร์สยิงได้เลยนะครับ
あなたたちは通れない。
อ่าตรงนี้รอนะครับ รออย่างเดียวอ่า skill มาแล้ว ให้สังเกตนะครับ แถบ skill พอมันเริ่มไปอยู่ประมาณกลางๆแล้วเนี่ย พอมัน วิ่งไปประมาณกลางๆก็ปล่อย skill เลยครับ
相手が何かを
มันจะพอดีนะครับ จะ stun ได้พอดี อ่ะเนี่ย ตรงนี้แหละที่ผมบอกว่า อาร์ เอ็น จี นะครับ ถ้าเกิด ไอ้ skill ของบอสเนี่ย มันจะมีสองจังหวะ จังหวะแรกเราไม่สามารถจะทำอะไรกับมันได้ ก็คือต้องปล่อยไปให้โดน หรือ ต้องย้ายตำแหน่งตัวละคร แต่ว่าอันเนี้ยถ้าเกิด เราย้ายตำแหน่งมันก็ไม่ทัน เพราะว่ามันจะมีวง วงแดง เอ่อ ไม่ใช่ มันจะวนมาแบบค่อนข้างจะกระชั้นชิด ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่า มิกะหลบ skill บอสไม่ได้นะครับ ให้ ทำการรีทันทีครับผม
アロナを目標を識別。システムの箱を確認。対応レベルを最大に設定します。相手のシステムの箱に注意してください。目標を識別。
あなたたちは通れないよ。
メインオペレートシステム、アロナを確認。
私たちは負けません。
世話をかけるね。私に任せ気をつけてください。
โอเค รอบนี้
これはどうかな。
การลบได้นะครับ
おかわりならたくさんありますよ。
ก็ลุยต่อเลย
ここは私が守るから。
ทีนี้ต้องระวังอย่าให้ลุงโฮตายนะครับ
世話をかけるね。なんで持ってるのか。世話をかけるね。
รอครึ่งหนึ่งครึ่งหลอดก็คือครึ่งวงกลมอ่ะ ก็เปิด skill เหมือนเดิม ไม่ว่าไอ้ skill แรกมันจะเป็นหน้าตาเป็น shape ไหนนะครับให้ว่ามันวิ่งไปประมาณครึ่งหนึ่งของ การได้เลยอ่ะทีนี้ผมผมจะย้ายตำแหน่ง ทีมฝั่งนี้ก่อนพอดีว่า อ่ะเนี่ยจะตายกันแล้วด้วยเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีไอ้นี่นะครับว่าเรียกว่าอะไร จะมียิงฝั่งนู้นนะครับ ตอนนี้เราก็ซัดไปก่อนได้
たくさんありますよ。ここはもう
เก็บ skill ลุงโฮไว้นะครับอันเนี้ยครึ่งหนึ่งเหมือนเดิม ครึ่งก็ซัด
私に任せ何か回復は
ก็ยัด skill ไป
通れないよ。おかわりならたくさんありますよ。
คิวให้ลุงโฮหน่อย
世話をかけるね。
อ่ะไม่เป็นไร
ここから先は進ませないよ。
มันจะหมดเวลาแล้ว โฮอารุล่วงไปนะครับ ก็ยิงไปก่อนอย่างที่บอกว่า
給食部の特製何か
ทีมเดียวไม่ผ่านนะครับ ต้องลงสองรอบ แต่ตรงนี้ปล่อยเลยก็ได้ เอาปิกาปิกาหลบได้เลย
私が守るから。
ไปยิงต่อ เดี๋ยวมันจะเป็นของผมเนี่ยจะเป็นประมาณเนี้ยก็ ก็จะแพ้นะครับซึ่งก็ไม่เป็นไร แต่ผมจะเล่นให้ดูรอบเดียวนะครับเพราะว่ามันก็จะซ้ำๆนะมันจะเป็นเหมือนกับ เหมือนเดิมอะเราก็วนทำแบบเดิมนะครับจนกว่าเราจะ เก็บหลอดบอสจนหมดก็จะจะผ่านนะครับ อ่ะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปเท่านี้ สวัสดีทุกคนครับ